สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่สภากาชาดไทย เวลา 13:58 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารรัตนวิทยาพัฒน์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยทรงเปิดศูนย์โปรตอนสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาซึ่งเป็นศูนย์ต้นแบบในการรักษามะเร็งด้วยอนุภาคโปรตอนที่โรงพยาบาลคิดพัฒนานำนวัตกรรมทางการรักษาที่ทันสมัยมาใช้รักษาผู้ป่วยมะเร็งเป็นแห่งแรกในประเทศไทยและในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานนามว่าศูนย์โปรตอนสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยได้เตรียมให้บริการรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งด้วยการใช้อนุภาคโปรตอนมาตั้งแต่ปี 2557 โดยเป็นนวัตกรรมทางการรักษาที่ให้ประสิทธิภาพสูงเกิดผลข้างเคียงน้อยที่สุดซึ่งศูนย์แห่งนี้เปิดให้บริการรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งตั้งแต่เดือนสิงหาคม 2564 มีเครื่องเร่งอนุภาคที่ควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์เพื่อทำลายเซลล์มะเร็งจำนวน 6 เครื่องให้บริการฉายรังสีแก่ผู้ป่วยได้ปีละประมาณ 4,000 คน ปัจจุบันมีผู้ป่วยเข้ารับการรักษาแล้ว 174 คน กลุ่มโรค 3 อันดับแรกที่รักษาได้แก่มะเร็งตับมะเร็งบริเวณศีรษะและลำคอรวมทั้งมะเร็งในสมองโดยเป็นคนไทย90%โอกาสนี้ทรงกดปุ่มเปิดเครื่องและทอดพระเนตรการทำงานของเครื่องฉายอนุภาคโปรตอนซึ่งรักษาด้วยอนุภาคโปรตอนสามารถรักษาผู้ป่วยได้ทุกเพศทุกช่วงวัยทำให้เนื้อเยื่อที่อยู่โดยรอบก้อนมะเร็งทั้งส่วนหน้าและส่วนหลังได้รับปริมาณรังสีที่น้อยหรือแทบไม่โดนรังสีผลกระทบจากรังสีในร่างกายจึงดีกว่ารูปแบบอื่นมีความเสี่ยงน้อยแพทย์มักจะเลือกใช้การรักษาด้วยอนุภาคโปรตอนรักษามะเร็งในส่วนที่ก้อนมะเร็งหรือเนื้องอกใกล้กับอวัยวะสำคัญเช่นมะเร็งฐานกระโหลกศีรษะมะเร็งบริเวณไซนัสหรือมะเร็งตับ เวลา 14:45 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารเทิดพระเกียรติสมเด็จพระญาณสังวรเจริญสุวัฒโนพระราชทานพระราชวโรกาสให้ในเตชบุญนาคเลขาธิการสภากาชาดไทยนำนายประสานไตรรัตน์วรกุลและศาสตราจารย์ไพรัตน์ทัชยพงศ์กรรมการสภากาชาดไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเหรียญกาชาดสดุดีชั้นที่ 1และนำนายสุภชัยเจียรวนนท์นายถาปณะสิริวัฒนภักดีและนายกฤษดาบุญราชกรรมการสภากาชาดไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายตัว จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลสมทบเงินฝากอาคารศรีสวรินทิรานุสรณ์150 ปีโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาสภากาชาดไทย ต่อจากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสภากาชาดไทยครั้งที่ 346 โดยมีระเบียบวาระต่างๆอาทิสำนักเลขาธิการสภากาชาดไทยเสนอหนังสือรายงานกิจการสภากาชาดไทยประจำปี 2564 สำนักสารนิเทศและสื่อสารองค์กรกลุ่มงานกลยุทธ์องค์กรเสนอหนังสือพระราชกรณียกิจประจำปีพุทธศักราช 2564 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์เสนอกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติและกิจกรรมบรรเทาทุกข์อื่นๆสำนักงานจัดหารายได้เสนอการจัดงานกาชาดประจำปี 2565 และกำหนดการประชุมคณะกรรมการสภากาชาดไทยในครั้งต่อไป
หน่วยงานที่สามารถสำนักงานบรรเทาทุกข์
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา เสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์และมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ประจำปีการศึกษา 2560 ถึง 2562 เวลา 10:28 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา เสด็จแทนพระองค์ไปยังหอประชุมสิริวรปัญญา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลางและมหาวิทยาลัยสวนดุสิตประจำปีการศึกษา 2560 ถึง 2562 เป็นวันที่ 5 โดยในวันนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาบริหารธุรกิจและปริญญาเทคโนโลยีมหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาเทคโนโลยีการเกษตรรวม 2 คนรวมทั้งดุษฎีบัณฑิตมหาบัณฑิตและบัณฑิตเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม 1,945 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์เป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น มุ่งเน้นการเป็นมหาวิทยาลัยรับใช้สังคมภาคตะวันออก มีหน้าที่ผลิตบัณฑิตที่มีความรู้คู่คุณธรรม มีความรักและผูกพันต่อท้องถิ่น น้อมนำศาสตร์พระราชาและพระบรมราโชบายมาปรับใช้ เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนฐานราก โดยมีกลไกการพัฒนานักศึกษาวิศวกรสังคม เพื่อสร้างความสามารถในการบริหารจัดการตนเองของชุมชนท้องถิ่นทำให้เกิดการสร้างงานสร้างรายได้ก่อให้เกิดการจัดการศึกษาตลอดชีวิตโดยใช้ชุมชนเป็นฐาน ผลักดันโครงการวิจัยเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับคนในจังหวัดฉะเชิงเทราในทุกมิติ ในตอนบ่ายพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญาบริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิตกิตติมศักดิ์ และปริญญาอุตสาหกรรมศาสตร์บัณฑิตกิตติมศักดิ์รวม 3 คน รวมทั้งดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิตและบัณฑิตเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม 1,655 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีเป็นมหาวิทยาลัยที่มุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในท้องถิ่น โดยเฉพาะการพัฒนาโรงเรียนขนาดเล็ก และพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนในท้องถิ่นทุกมิติทางการศึกษา ร่วมกับศูนย์พัฒนาและส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตแห่งภูมิภาคอาเซียน มีการเตรียมความพร้อมเพื่อเป็นศูนย์ความเป็นเลิศด้านวิชาชีพครู รวมถึงมีการพัฒนาทักษะ soft skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม ส่งเสริมทักษะภาษาอังกฤษ สมรรถนะด้านดิจิทัล บูรณาการศาสตร์ในการพัฒนาท้องถิ่น ส่งเสริมความรักและความภูมิใจในท้องถิ่นของตน
นายณพลเอกอุทักษ์นางสาวสุนันท์เผือกผ่องจีรับ